เต้นด้วย เต้นด้วย เล่นปาร์ตี้โฟมคนเดียว เด้อ คนอื่นเขาไม่เล่นกันหมดแล้วเนี่ย ตัวเองมาเล่นคนเดียว
ไอ้พี่ ไอ้พี่ โอ๊ย โทษ
กลับบ้านยัง จะกลับบ้านยัง จะกลับบ้านกันหรือยัง